ความสุขไม่ต้องหาไกล ไม่ต้องเดินทางไปให้ไกลจากปัจจุบัน ไม่ต้องรอให้ชีวิตพร้อมทุกอย่าง เพราะแท้จริงแล้ว ความสุขซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่ว่า ใจของเราวางถูกที่หรือไม่ ถ้าใจรู้จักพอ สิ่งธรรมดาก็กลายเป็นความสุขได้ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะพาใจสงบ Channel วันนี้ขอชวนทุกท่านมาฟังธรรมะในหัวข้อ ความสุขไม่ต้องหาไกล แค่วางใจให้ถูกกับสิ่งที่มี ในชีวิตของเราหลายครั้งที่ใจเป็นทุกข์ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่มีอยู่น้อย แต่เพราะใจเผลอไปเปรียบเทียบ ไปอยากได้ในสิ่งที่ยังไม่มี เมื่อใจวิ่งไกลจากปัจจุบัน ความสุขจึงเหมือนหนีหายไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดที่ใจ และความสุขก็เกิดที่ใจเช่นกัน ถ้าเราวางใจผิด สิ่งดีแค่ไหนก็ไม่พอ แต่ถ้าวางใจถูก แม้สิ่งเล็กน้อยก็มีคุณค่า การวางใจให้ถูกไม่ได้แปลว่าต้องยอมแพ้ชีวิต แต่คือการยอมรับความจริงอย่างมีสติ รู้ว่าอะไรควรแก้ อะไรควรวาง ทำเหตุให้ดีที่สุด แล้วปล่อยผลด้วยใจที่เบา เมื่อใจหยุดดิ้นรนกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจจะเริ่มเห็นคุณค่าของลมหายใจ เห็นความสุขจากการมีชีวิตอยู่ในวันนี้ และพบว่าความสุขไม่เคยไปไหนไกล แต่อยู่ตรงนี้ในใจที่รู้จักพอและรู้จักวาง มนุษย์เรามักเข้าใจว่า ความสุขต้องรอให้พร้อม ต้องมีมากขึ้น ต้องดีกว่านี้ก่อน ใจจึงจะยิ้มได้ แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดจากการมีน้อย หากเกิดจากใจที่ไม่รู้จักพอ ใจที่เผลอวิ่งไล่ความอยากไม่รู้จบ เมื่อใจยึดถือว่าถ้าไม่ได้อย่างใจจะไม่มีความสุข ใจจึงตกเป็นทาสของความคาดหวัง และเมื่อความคาดหวังไม่สมหวัง ใจก็แบกทุกข์ไว้เงียบๆ ทั้งที่โลกภายนอกอาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย หลักธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้เรากลับมาดูที่ใจ รู้ทันความอยาก รู้ทันความเปรียบเทียบ และเห็นความจริงว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เมื่อใจเห็นตามความจริง ใจจะค่อยๆคคลาย และความสุขจะปรากฏขึ้นเอง ความสุขในทางธรรมไม่ใช่ความสุขจากการได้เพิ่ม แต่คือความสุขจากการวาง วางความอยากที่เกินจำเป็น วางการโทษตัวเอง วางการเอาใจไปผูกกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจที่วางได้จะเบาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน และเมื่อใจเริ่มหันกลับมามองตนเองอย่างซื่อสัตย์ เราจะค่อยๆเห็นว่า ที่ผ่านมาใจเราเหนื่อยเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะชีวิตโหดร้ายเกินไป แต่เพราะใจเผลอแบกมากเกินความจำเป็น แบกความคิด แบกอดีต แบกคำพูดของคนอื่น จนลืมดูแลใจตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอริยสัจให้เห็นความจริงของทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นทางดับทุกข์ และเห็นหนทางดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ ไม่ได้ทรงสอนให้หนีปัญหา แต่สอนให้เข้าใจปัญหาด้วยใจที่ตั้งมั่น เมื่อใจไม่เข้าใจทุกข์ ใจจะต่อต้าน ใจจะดิ้นรน ใจจะถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่เมื่อใจเริ่มรู้เท่าทันทุกข์ ใจจะหยุดถามและเริ่มเรียนรู้ ทุกข์จึงกลายเป็นครู ไม่ใช่ศัตรู หลายครั้งที่เราคิดว่า ถ้าชีวิตไม่มีปัญหา เราจะมีความสุข แต่ในทางธรรม ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ทำลายใจ สิ่งที่ทำลายใจคือการไม่ยอมรับความจริง และไม่ยอมเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น การวางใจให้ถูก จึงไม่ใช่การฝืนให้ใจนิ่ง แต่คือการให้ใจเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ หรือความรู้สึกใดๆ เมื่อใจเห็นความไม่เที่ยงบ่อยขึ้น ใจจะไม่รีบยึด และไม่รีบผลัก ใจจะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างอ่อนโยน ไม่ซ้ำเติมตนเอง ไม่ตัดสินตนเองรุนแรงเหมือนที่ผ่านมา ในทางพุทธธรรม ความสงบไม่ได้เกิดจากการควบคุมโลกภายนอก แต่เกิดจากการฝึกใจให้มีสติ มีสัมปชัญญะ รู้ว่ากำลังคิด รู้ว่ากำลังรู้สึก และไม่ปล่อยให้ใจไหลไปตามอารมณ์โดยไม่รู้ตัว เมื่อสติเกิด ใจจะมีที่ยืน เมื่อใจมีที่ยืน ความฟุ้งซ่านจะค่อยๆเบาลง และเมื่อความฟุ้งซ่านเบาลง ความสุขแบบสงบจะเริ่มเผยตัวออกมา ความสุขเช่นนี้ ไม่เร้า ไม่หวือหวา แต่มั่นคง ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกมากระตุ้น ใจจะอิ่มอย่างเงียบๆ และรู้สึกปลอดภัยในตัวเอง และเมื่อใจเริ่มสัมผัสความสุขจากความเข้าใจ ใจจะไม่เร่งรีบไขว่คว้า ไม่เปรียบเทียบ ไม่รู้สึกว่าตนเองขาด เพราะใจเห็นแล้วว่า การมีอยู่ตรงนี้อย่างรู้ตัว คือของขวัญที่มีค่ามาก จากตรงนี้ การดำเนินชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยน การทำหน้าที่จะไม่ใช่ภาระ แต่เป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน ทุกการกระทำจะมีความหมาย เพราะมีสติเป็นผู้นำทาง และใจจะเริ่มเรียนรู้ต่อไป อย่างไม่รีบร้อน อย่างไม่กดดันตนเอง อย่างค่อยเป็นค่อยไป ตามทางที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ โดยไม่ต้องเร่งไปถึงจุดหมายใดในทันที
เมื่อใจค่อยๆเดินตามทางนี้ เราจะเริ่มเห็นความต่างระหว่างการปล่อยวางกับการละเลย ปล่อยวางในทางธรรม ไม่ใช่การไม่รับผิดชอบชีวิต แต่คือการทำเหตุอย่างเต็มที่ แล้วไม่เอาใจไปผูกกับผลเกินความจริง ใจจึงไม่สั่นไหวเมื่อผลไม่เป็นดังใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางที่ไม่ตึงและไม่หย่อน ใจที่ตึงเกินไปจะเคร่ง กดดัน และอ่อนล้า ใจที่หย่อนเกินไปจะเผลอ ไหลตามอารมณ์ และหลงลืมตนเอง ทางสายกลางคือใจที่รู้ตัว พอดี และตั้งอยู่บนปัญญา เมื่อใจเริ่มรู้จักพอดี ความอยากจะค่อยๆเบาบาง ไม่ใช่เพราะฝืนห้าม แต่เพราะใจเห็นโทษของความอยากซ้ำๆ เห็นว่าการวิ่งตามไม่รู้จบ ไม่เคยทำให้ใจอิ่มจริง ในขณะเดียวกัน ใจจะเริ่มสัมผัสความอิ่มจากภายใน ความอิ่มที่ไม่ต้องมีใครรับรอง ไม่ต้องให้ใครเข้าใจ เป็นความอิ่มที่เกิดจากการอยู่กับตัวเองได้อย่างไม่รังเกียจ การฝึกใจในทางพุทธ คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงของตนเอง แม้ในวันที่ใจไม่สวย ไม่สงบ ไม่เป็นอย่างที่หวัง ก็ยังยอมรับได้ ไม่หนี ไม่ผลัก ไม่ซ่อน เมื่อใจไม่หนีความจริง ใจจะไม่แตกสลายง่าย เพราะรู้ว่าอารมณ์ทั้งหลายเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนถาวรของเรา ตรงจุดนี้เองที่ปัญญาเริ่มทำงาน ใจจะไม่หลงเชื่อทุกความคิด ไม่เชื่อทุกเสียงในหัว แต่จะมองความคิดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า เมื่อใจไม่หลงเชื่อความคิด ใจจะมีอิสระมากขึ้น ความกลัวจะไม่ครอบงำง่าย ความกังวลจะไม่ขยายตัวเกินความจริง เพราะใจรู้ทันตั้งแต่ต้น พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเรื่องสติ เพราะสติคือประตูของความหลุดพ้น เมื่อมีสติ ใจจะไม่ถูกลากไปตามอดีต ไม่ถูกดึงไปอนาคต แต่ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้ตัว และในปัจจุบันนี้เองที่ความสุขแบบสงบเริ่มเผยให้เห็น ไม่ใช่ความสุขที่ต้องครอบครอง แต่เป็นความสุขจากการไม่ต้องดิ้นรน ใจจะเริ่มอ่อนโยนกับตนเองมากขึ้น ไม่ซ้ำเติม ไม่กล่าวโทษ ไม่ตัดสินว่าตนเองล้มเหลว เพียงเพราะยังไม่ถึงจุดหมาย เพราะใจเข้าใจแล้วว่า การเดินทางเองก็มีคุณค่า จากความเข้าใจนี้ เมตตาจะค่อยๆเกิด ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ไม่ใช่เมตตาที่ฝืนสร้าง แต่เป็นเมตตาที่เกิดจากการไม่แบกใจหนักเกินไป และใจจะยังคงเรียนรู้ต่อไป อย่างลึก อย่างเงียบ อย่างไม่ต้องประกาศ เดินไปบนทางธรรมด้วยความเคารพในจังหวะของชีวิต โดยไม่เร่ง ไม่หนี และไม่หลงทาง
เมื่อใจค่อยๆ ตั้งมั่นอยู่บนทางนี้ การมองโลกจะเปลี่ยนไปอย่างละเอียดอ่อน สิ่งที่เคยกระทบแรงจะค่อยๆ กระทบน้อยลง ไม่ใช่เพราะโลกอ่อนลง แต่เพราะใจแข็งแรงขึ้นจากความเข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เพื่อให้ใจหดหู่ แต่เพื่อให้ใจคลายจากการยึดถือ เมื่อใจไม่ยึด ใจจะไม่บีบคั้นตนเอง เมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ใจที่มีปัญญาจะไม่รีบสรุปว่าเป็นดีหรือร้าย แต่จะเห็นว่าเป็นเพียงเหตุปัจจัยที่มาประกอบกันชั่วคราว การมองเช่นนี้ทำให้ใจไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ ในวันที่คำพูดของผู้อื่นมากระทบ ใจจะเริ่มเห็นว่าเสียงเหล่านั้นเป็นเพียงเสียง ไม่จำเป็นต้องรับมาเป็นตัวตน เมื่อใจไม่รับ ใจก็ไม่เจ็บ ในวันที่ความผิดพลาดปรากฏ ใจจะไม่รีบโทษตนเองอย่างรุนแรง แต่จะมองความผิดพลาดเป็นครู เป็นบทเรียน เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าควรปรับตรงไหน โดยไม่ทำร้ายใจไปพร้อมกัน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใช้ปัญญานำหน้าอารมณ์ เพราะอารมณ์เกิดเร็ว แต่ปัญญาเกิดช้า หากใจไม่หยุดดู ใจจะถูกอารมณ์ลากไปเสมอ แต่เมื่อฝึกหยุดดูบ่อยๆ ปัญญาจะเริ่มทันอารมณ์ เมื่อปัญญาทันอารมณ์ ใจจะไม่เผลอพูด ไม่เผลอทำ ไม่เผลอตัดสิน ความสัมพันธ์กับผู้อื่นจะค่อยๆ อ่อนโยนขึ้น เพราะใจไม่เอาความคาดหวังไปกดทับใคร ในทางธรรม การอยู่ร่วมกับโลกอย่างสงบ ไม่ได้หมายถึงการหนีผู้คน แต่คือการอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ด้วยใจที่รู้เท่าทัน ไม่หลงดีใจเกินไป และไม่จมทุกข์เกินไป เมื่อใจเริ่มเป็นกลางมากขึ้น ความฟุ้งซ่านจะลดลง ใจจะมีพื้นที่ว่างภายใน พื้นที่ที่ไม่ต้องเติมอะไร แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกปลอดภัย พื้นที่ว่างนี้เองที่ทำให้ใจไม่รีบไขว่คว้า ไม่รีบตอบสนอง ไม่รีบตัดสิน แต่เลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบ และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบันได้ลึกขึ้น ความเรียบง่ายจะเริ่มมีคุณค่า ไม่ใช่เพราะชีวิตลดระดับ แต่เพราะใจไม่ต้องการความซับซ้อนเพื่อยืนยันคุณค่าของตนเอง การใช้ชีวิตจึงค่อยๆ กลับสู่ความจริง ทำในสิ่งที่ควรทำ พูดในสิ่งที่ควรพูด และวางในสิ่งที่ควรวาง โดยไม่ต้องบีบคั้นตนเองให้เป็นอย่างอื่น ใจจะยังคงเรียนรู้ต่อไป ผ่านเหตุการณ์เล็กและใหญ่ ผ่านวันที่ดีและวันที่หนัก โดยไม่หลงคิดว่าความสุขต้องรออยู่ข้างหน้าเท่านั้น เพราะใจเริ่มสัมผัสแล้วว่า การวางใจให้ถูกในแต่ละขณะ คือการเดินอยู่ในความสุขอย่างเงียบๆ
และเมื่อใจเริ่มคุ้นกับความเงียบภายใน เราจะสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน คือใจไม่รีบตอบสนองต่อสิ่งเร้าเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นคำชม คำตำหนิ หรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นดั่งใจ ใจจะหยุดฟังก่อน หยุดดูความรู้สึกก่อน แล้วจึงค่อยเคลื่อนไหว พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ใจที่ยังขาดการฝึก มักถูกอารมณ์ชักนำ เมื่ออารมณ์เกิด ใจเผลอเชื่อตามทันที แต่ใจที่มีสติจะเห็นอารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่คำสั่งให้ต้องทำตาม ในจังหวะที่ความไม่พอใจเกิดขึ้น ใจที่รู้ทันจะไม่รีบต่อต้าน แต่จะรับรู้ว่าความไม่พอใจนี้กำลังเกิด มีลักษณะอย่างไร กระทบใจตรงไหน และค่อยๆเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่คงที่อย่างที่เคยเข้าใจ เมื่อใจเห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยตนเองบ่อยขึ้น ความกลัวจะลดลง เพราะใจไม่กลัวสิ่งที่รู้จัก ใจจะเริ่มไว้วางใจธรรมชาติของชีวิต ว่าทุกอย่างมีเหตุปัจจัย และทุกอย่างเคลื่อนไหวตามเหตุปัจจัยนั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องเหตุและผล เพื่อให้ใจไม่หลงโทษตนเองหรือผู้อื่นเกินจริง เมื่อเข้าใจเหตุ ใจจะไม่ฟูเมื่อผลดีเกิด และไม่ยุบเมื่อผลไม่เป็นดั่งใจ ใจจะตั้งมั่นอยู่บนความเข้าใจมากกว่าอารมณ์ ในความเข้าใจนี้ ใจจะเริ่มให้อภัยได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะไม่อยากแบก การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญให้ผู้อื่น แต่เป็นการปลดภาระของใจตนเอง เมื่อใจไม่แบกเรื่องเก่า พลังของปัจจุบันจะชัดขึ้น การใช้ชีวิตจะไม่หลงอยู่กับความเสียดาย หรือความคาดหวัง แต่จะสัมผัสสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าอย่างเต็มที่ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นคุณค่าของความเพียร ไม่ใช่ความเพียรแบบกดดัน แต่เป็นความเพียรที่สม่ำเสมอ อ่อนโยน และไม่ทอดทิ้งตนเอง แม้ในวันที่ใจยังไม่สงบ เมื่อใจรู้จักเพียรอย่างถูกทาง ใจจะไม่เร่งผล ไม่ตั้งเงื่อนไขกับตนเองว่า ต้องดีขึ้นทันที ต้องสงบทันใจ แต่จะให้เวลาแก่การเรียนรู้ และเคารพกระบวนการของใจ
ในกระบวนการนี้ใจจะค่อยๆ แยกออกจากความคิดได้ชัดขึ้น เห็นว่าความคิดเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามา ไม่จำเป็นต้องเกาะทุกความคิดไว้เป็นเรื่องจริง เมื่อใจไม่เกาะ ความหนักจะลด ความโปร่งจะเพิ่ม และความเบาสบายจะค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาอย่างไม่ต้องเชิญ ความสุขในทางธรรมจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องประกาศ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ แต่เป็นสภาวะที่ใจรับรู้ได้เอง จากการไม่ดิ้นรน ไม่ฝืน และไม่หลงลืมตนเอง ใจจะยังคงเดินต่อไปบนทางนี้ ผ่านความเข้าใจที่ลึกขึ้นทีละน้อย ผ่านการรู้จักวางมากขึ้นทีละขณะ โดยไม่ต้องรีบไปถึงที่ใด และไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร
และในระหว่างที่ใจเดินอยู่อย่างเงียบๆบนเส้นทางนี้ เราจะเริ่มเห็นความจริงอีกประการหนึ่ง คือชีวิตไม่ได้เรียกร้องให้เราสมบูรณ์แบบ แต่เรียกร้องให้เราตื่นรู้ ตื่นรู้ต่อความคิด ต่อความรู้สึก และต่อการกระทำของตนเองในแต่ละขณะ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักการดูใจ ไม่ใช่เพื่อควบคุมใจ แต่เพื่อเข้าใจใจ เมื่อเข้าใจ ใจจะไม่ต่อต้านตนเอง ไม่ตำหนิว่าทำไมยังฟุ้ง ทำไมยังทุกข์ แต่จะเห็นว่าทุกสภาวะมีเหตุให้เกิด และมีเหตุให้ดับ เมื่อใจไม่ทะเลาะกับตัวเอง พลังภายในจะไม่สูญเปล่า ความอ่อนล้าที่เคยสะสมจะค่อยๆคลาย ใจจะมีแรงอยู่กับปัจจุบันได้นานขึ้น ลึกขึ้น และมั่นคงขึ้น ในวันที่ความไม่แน่นอนของชีวิตปรากฏชัด ใจที่ฝึกแล้วจะไม่รีบหาคำตอบ แต่จะอยู่กับความไม่แน่นอนนั้นอย่างมีสติ เห็นความสั่นไหว เห็นความกลัว และไม่เร่งผลักไส เพราะรู้ว่าการยอมรับคือประตูของปัญญา พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อให้ใจพ้นจากการยึดถือ ไม่ว่าจะยึดในความสำเร็จ ยึดในภาพลักษณ์ หรือยึดในบทบาทของตนเอง เมื่อใจยึด ใจจะกลัวการสูญเสีย แต่เมื่อใจคลาย ใจจะไม่หวั่นไหวง่าย การคลายยึดนี้ไม่ได้ทำให้ใจเฉยชา แต่ทำให้ใจเป็นอิสระ อิสระจากการต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดเวลา อิสระจากการต้องพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็น เมื่อใจเป็นอิสระมากขึ้น เมตตาจะปรากฏอย่างเป็นธรรมชาติ เมตตาที่ไม่เลือก ไม่แบ่ง ไม่ตั้งเงื่อนไข เพราะใจไม่รู้สึกว่าตนเองขาด จึงต้องแย่ง ไม่ต้องแข่ง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญเมตตา เพราะเมตตาคือยาถอนพิษของใจ ใจที่มีเมตตาจะไม่แห้งแล้ง แม้อยู่ท่ามกลางความยากลำบาก ใจจะยังมีความอ่อนโยนเป็นที่พึ่ง และเมื่อเมตตาผสานกับปัญญา ใจจะไม่อ่อนไหวจนหลง และไม่แข็งกระด้างจนบาดเจ็บ จะเป็นใจที่พร้อมรับความจริง และพร้อมวางเมื่อถึงเวลา
ในทุกการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ใจจะเริ่มมองเห็นว่า ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเราโดยลำพัง แต่ทุกสิ่งกำลังสอนบางอย่าง หากใจเปิดพอที่จะเรียนรู้ จากจุดนี้การใช้ชีวิตจะไม่ใช่การฝืนทน แต่เป็นการเดินไปพร้อมความเข้าใจ ไม่รีบเร่ง ไม่ถอยหนี และไม่ปิดกั้นประสบการณ์ที่เข้ามา ใจจะค่อยๆ ซึมซับความจริงของธรรมชาติ ทีละเล็กทีละน้อย ผ่านการฟัง การพิจารณา และการเห็นด้วยตนเอง โดยไม่ต้องให้ใครบอกว่าถึงหรือยัง และไม่ต้องกำหนดว่าต้องเป็นอย่างไรต่อไป
และเมื่อใจได้สัมผัสการอยู่กับความจริงเช่นนี้บ่อยขึ้น ความเชื่อมั่นภายในจะค่อยๆ เกิด ไม่ใช่ความมั่นใจที่ยกตนเหนือผู้อื่น แต่เป็นความมั่นคงที่ไม่หวั่นไหวตามเสียงรอบข้าง ใจจะรู้ว่าควรทำอะไร และควรวางอะไร ตามเหตุปัจจัยของตนเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พึ่งตนเองด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความดื้อดึง เมื่อใจพึ่งปัญญา ใจจะไม่หวังให้ใครมารับประกันความสุข และไม่โทษใครเมื่อใจเป็นทุกข์ เพราะเข้าใจว่าทางออกอยู่ที่การรู้เท่าทันใจตนเอง เมื่อใจไม่ผลักไสความทุกข์ ความทุกข์จะค่อยๆ หมดอำนาจ เพราะสิ่งที่หล่อเลี้ยงทุกข์คือการต่อต้าน ไม่ใช่ตัวทุกข์เอง ใจที่กล้ายืนดูความจริง จะค่อยๆ พ้นจากการถูกครอบงำ ในแต่ละวัน ชีวิตอาจยังมีภาระ ยังมีหน้าที่ ยังมีเรื่องให้คิด แต่ใจจะไม่จมไปกับสิ่งเหล่านั้น เพราะรู้จักกลับมาหายใจ กลับมารู้ตัว และกลับมาวางใจให้ถูกในแต่ละขณะ ความสุขในทางธรรมจึงไม่ใช่รางวัลปลายทาง แต่เป็นคุณภาพของใจระหว่างทาง เป็นความสงบที่ค่อยๆ ซึมลึก จากการไม่หลง ไม่ฝืน และไม่หลีกหนีความจริงของชีวิต เมื่อใจเดินมาถึงจุดนี้ จะเริ่มเห็นชัดว่า ความสุขไม่ต้องหาไกลจริงๆ เพราะไม่เคยสูญหายไปไหน เพียงแต่รอวันที่ใจพร้อมจะหยุดวิ่ง และหันกลับมารับรู้สิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่มอบเวลาและใจให้กับธรรมะ ที่ได้ฟัง ได้พิจารณา และได้เดินไปพร้อมกันในช่วงเวลานี้ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย อวยพรให้ทุกท่าน มีสติรักษาใจในทุกสถานการณ์ วางใจได้ถูกกับสิ่งที่มี มีความสงบเย็นภายใน และพบความสุขที่แท้จริงในทุกย่างก้าวของชีวิตนะครับ